สวัสดีวันพฤหัสบดีจ้า
เวียร์ ศุกลวัฒน์ใจกว้างไม่ก้าวก่ายเรื่องงาน เมินฉากเลิฟซีนของเบลล่า โทนี่รากแก่นพร้อมเป็นเจ้าบ่าวแล้ว อัปเดตงานแต่งงานยังมีการเปลี่ยนแปลงตลอด ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะ สู่ Pop News Daily ค่ะ วันนี้อยู่กับ Aim Satida นะ พร้อมกับข่าวบันเทิงอัดแน่น จัดเต็มเช่นเคยแน่นอน เริ่มกันที่ข่าวแรกดีกว่าสำหรับข่าวของพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์คือต้นสัปดาห์เอมก็ได้ติดตาม คือมันมีเลิฟซีนที่ค่อนข้างจะแบบดุเดือดเหมือนกันระหว่างเบลล่าแฟนสาวนะคะ แล้วก็พี่โป๊ปธนวัฒน์นี่เลยละครเรื่องนี้เจอตัวพี่เวียร์ถามซะหน่อยว่าเอ๊ะห่วงหรือเปล่าหึงบ้างไหมแล้วก็แฮปปี้หรือเปล่านะคะล่าสุดเขาบอกงี้พี่บอกว่าไม่จำเป็นเลยที่ต้องมาขออนุญาตนะ ไม่ก้าวก่ายเรื่องการทำงานของกันและกันพร้อมบอกพวกเราแบบขำๆด้วยนะ ว่าไม่สั่งห้ามเผื่อนะ ตัวเองจะมีฉากเลิฟซีนกับนางเอกคนอื่นบ้าง อีกฝ่ายจะได้ไม่ว่าอะไร ลองฟังพี่เวียดูค่ะ
แล้วก็ผมไม่ได้ ซีเรียส แล้วก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็เป็นการทำงานซึ่งจริงๆแล้ว ผมก็เป็นนักแสดงผมจะรู้ดีเพราะว่าผมก็ผ่านฉากเลิฟซีนมา เยอะมาก แล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกเฉยๆนะครับไม่ต้องครับเราโตๆกันแล้วฮะ เรื่องงานนี้เราต้องปล่อยให้แบบ ลุยกันเต็มที่เพราะว่าเราไม่อยากให้ ต้องมามีอะไรมาขัดขวางการทำงานซึ่งมันเป็นศิลปะที่มันต้องใช้ ศิลปะในการทำงานอะไรเงี้ยพอมีอะไรต้องมาคิดว่าต้องทำอันนี้ได้อันนี้ไม่ได้เนี่ยผมว่ามันอาจจะ ทำให้ไม่โฟล์ในการทำงานซึ่งผมก็ไม่เคยขอเหมือนกันเผื่อเราทำบ้างเขาจะได้ไม่ต้องมาถาม เพ <laughs> ราะว่าจริงๆแล้วมันต้องมีอยู่แล้ว ต้องใจกว้างครับการทำงานต้องใจกว้างต้อง งานก็คืองานแล้วก็ ชีวิตก็คือส่วนตัวก็แยกกัน
ก็อย่างที่บอกนะคะทำงานตรงนี้ก็ต้องเชื่อใจกันมากๆเลยอ่ะไปกันต่อที่ว่าที่เจ้าบ่าวละกันคนนี้ค่ะ คุณโทนี่รากแก่นเห็นบอกว่าตอนนี้ค่อนข้างที่จะกดดันเหมือนกัน เพราะว่างานวิวาห์เนี่ยจะเกิดขึ้นในวันที่ 11 ธันวาคม ก็คืออีก1เดือนนับจากวันนี้ไปนะคะเขาก็บอกว่าพร้อมแล้วแหละที่จะเป็นเจ้าบ่าวนะคะ ส่วนงานก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลย ด้วย location ค่ะที่เขาเลือกจัดกันเป็น outdoor นะ อยากให้งานออกมาอบอุ่นเป็นกันเอง ที่สำคัญอันนี้น่าสนใจมากปกติเราจะได้เห็นงานปาร์ตี้ที่มันมีแอลกอฮอล์งานนี้คุณโทนี่บอกเลยว่าไร้แอลกอฮอล์นะ แต่มั่นใจเสร็จทันเวลาแน่นอนด้วย แล้วก็สนุกแน่นอน ส่วนเรื่องเพื่อนเจ้าสาว เห็นว่าคุณแก้วเนี่ยมีมากถึง 18 คน โทนี่เลยบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ละ ตัวเองต้องหาเจ้าบ่าวนะเพื่อนเจ้าบ่าวให้ครบเท่ากัน ส่วนเรื่องอีกหนึ่งเรื่องเลยอยากจะขอบคุณเหมือนกัน เพราะว่าที่คุณแก้วเข้ามาในชีวิตเนี่ยทำให้ตนเองเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ
ผมว่าก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆแหละครับตามผมก็ไม่แน่ใจว่างานคนอื่นเป็นยังไงนะครับคือ ด้วยความที่ว่า เราเป็นงานที่ outdoor ด้วยมั้งมันก็เลยจะมีองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับที่ ก็เป็นเรื่อง location เรื่องอะไรอย่างนี้ด้วยครับ complete เหรอครับใจเราครับ ใจเรา complete นานแล้วครับ ก็ถ้าจริงๆตอนนี้ก็เลยก็ได้ครับไม่ต้องรอเลยก็ได้ครับเพื่อนเจ้าสาวเยอะมากเขาก็มี18คนครับเป็นเพื่อนเจ้าสาวครับก็ พยายามหาไม้ได้เท่ากันเพราะว่าเราก็เพื่อนไม่เยอะมากครับ
เหมือนว่าช่วงปลายปีนะคะจะเป็นเหมือนช่วงทองเหมือนกันเพราะว่าดาราหลายท่านก็กำลังจะแต่งงาน เช่นเดียวกันค่ะกับคุณก้อยรัชวิน คู่นี้เห็นว่าอีก 2 อาทิตย์เท่านั้นค่ะ เตรียมตัวเข้าสู่ประตูวิวาห์ละก้อยรัชวินกับคุณตูนบอดี้สแลมนะคะคู่รักอีกหนึ่งคู่เลย คู่นี้ก็คบกันมานานเรียกว่าเป็นคู่รักมาราธอนก็ว่าได้เลย ตอนนี้เขาบอกว่าทั้งสองนะ เร่งเดินสายค่ะแจกการ์ดให้กับเพื่อนๆ แล้วก็ผู้ใหญ่ในวงการด้วยหนึ่งในนั้นคือคนนี้เลยพี่เบิร์ดธงชัยนั่นเอง ซึ่งคุณก้อยก็บอกว่าปลื้มมาก เพราะพี่เบิร์ดเนี่ยถือว่าเป็นศิลปินในดวงใจเลย ส่วนอีกเรื่องก็คือชุดเจ้าสาวขอดูภาพหน่อย นี่ที่ตัวเองเนี่ยโพสต์นะเขาบอกเลยว่าไม่ใช่ชุดจริงเดี๋ยวต้องไปติดตามใน IG ของคุณก้อย ชุดเจ้าสาวเนี่ยบอกว่ายังนะที่เห็นเนี่ยยังไม่ใช่ของจริง เป็นการซ้อมแต่งหน้าเท่านั้น โดย makeup artist ชื่อดังระดับประเทศอย่างแม่ป้อมวินิตนั่นเอง งานนี้ยอมรับเลยค่ะว่าใกล้วันยิ่งตื่นเต้นแล้วก็กังวลนะ เพราะว่าอยากให้ทุกอย่างเนี่ยออกมาได้ดี ลองฟังคุณก้อยหน่อยว่าตื่นเต้นแค่ไหนค่ะ
ช่วงนี้ก็คือต้อง ไปแจกการ์ดผู้ใหญ่ด้วยตัวเองทั้งสองฝั่งอะไรเงี้ยค่ะก็เข้าไปที่ผู้ใหญ่ฝั่งบ้านของพี่ตูนก็คือตึกแกรมมี่ก็ได้เจอแบบทั้ง อากูพี่เบิร์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ว่าการได้เดินสายแจกการ์ดเองอ่ะมันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญเพราะว่าเราจะได้มีโอกาสได้ขอบคุณผู้ใหญ่ที่แบบเขาดูแลแล้วก็สนับสนุนเรามาตั้งแต่เรายังเด็กๆหรือว่าเริ่มเข้าวงการอะไรเงี้ยคืออย่างที่ไปเจอพี่เบิร์ดใช่ไหมคืออย่างเจอพี่เบิร์ดนี่คือ เขาก็คือที่สุดแล้วของประเทศอะไรเงี้ยค่ะมันก็แบบตื่นเต้นนะคือเราก็ จริงๆก็เกรงใจเราไม่รู้ว่าพี่เบิร์ดจะมีโอกาสได้มาหรือเปล่าแต่แค่ได้ไปเจอได้ไปกอดแล้วพี่เบิร์ดอวยพรแค่นี้ก็แบบฟินมาก
ไปต่อที่เรื่องของพี่บอยปกรณ์ดีกว่านะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะบ้านฉัตรบริรัตน์เนี่ยเขาก็เปิดตัวไปหนึ่งคู่ละนั่นคือคู่ของคุณหน่องธนา แล้วก็น้องแพรวานั่นเอง ต้องถามพี่บอยหน่อยสิว่าเห็นน้องชายเปิดตัวแบบนี้แล้ว อิจฉาไหมแล้วเมื่อไหร่ล่ะพี่บอยจะเปิดตัวบ้างนะคะเขาบอกงี้เลยพี่บอยบอกว่าไม่อิจฉาน้องเลยนะ แต่ไม่รู้นะต้องฟังว่าพี่บอยเสียงสูงหรือเปล่า เพราะว่าเขามีความสุขก็ดีใจนะคะ อีกทั้งเนี่ยก็รู้จักกับแพรวามานานแล้วหากวันหนึ่งจะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ยตนบอกว่ายินดีเลย ที่บ้านเนี่ยก็เปิดไฟเขียวต้อนรับเรียบร้อยแล้ว ส่วนเรื่องหัวใจของเฮียบอยเขาบอกว่า ไม่กดดันแล้วนะตอนนี้แล้วก็คุณแม่เนี่ยไม่ค่อยพูดถึงแล้วตั้งแต่คุณหน่องธนาเปิดตัวค่ะ
อ๋ออิจฉาหน่องเหรอก็คือหน่องเขาก็อิจฉาไหมอ่ะคือเขาก็เป็นคนที่ก็มีแฟนอยู่แบบเรื่อยๆของเขาอยู่แล้วหมายถึงว่าเขาก็ มีคนให้รัก อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดีแล้วเห็นเขามีความรักเราก็มีความสุขก็เขาก็มากินข้าวกับที่บ้านนะครับก็ดีนะเขาก็ดูแบบ อาจจะยังไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นแต่ว่าเบื้องต้นก็ดูคุยกันแบบเขาก็เป็นคนที่ น่ารักอ่ะหมายถึงว่าเขาเป็นคน friendly อยู่แล้วใช่ไหมเขาก็แบบเวลามาเขาก็ไม่ได้นั่งนิ่งๆแบบเงียบๆเขาก็มาคุยนู่นคุยนี่อะไรกันฮะโดยรวมก็ดีนะแล้วเขาก็เข้ากับวันใหม่ได้อย่างเงี้ยวันใหม่เขาก็ เป็นแฟนคลับพี่แพรวาอยู่แล้วนะรักติดไซเรนอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วพอได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีเรื่องคุยกันเขาก็นั่งเวลาไปกินข้าวที่บ้านเวลาแพรวามากินข้าวที่บ้านเขาก็จะนั่งข้างกันคุยเล่นกันนู่นนี่
ไม่เป็นไรนะพี่บอยก็โสดให้พวกเราเนี่ยชื่นใจไปอีกนานๆแล้วกันนะคะมาถึงข่าวสุดท้ายวันนี้ของเรานะคะเป็นข่าวของคุณพอสรันนั่นเองตอนนี้ได้ข่าวมาแว่วๆเลยแว่วค่อนข้างจะดังเหมือนกันว่าเอ๊ะจะไม่ต่อสัญญากับต้นสังกัดหรือเปล่านะคะสำหรับพระเอกอารมณ์ดีคนนี้คุณพอสรันค่ะเจ้าตัวก็เผยให้เราได้ทราบกันนะคะว่าตอนนี้ยังมีสัญญานะคะอยู่กับวิกหมอชิดแต่เหลือไม่ถึงปีแล้วส่วนอนาคตเนี่ยจะเซ็นต่อหรือไม่ขอดูอีกทีนะคะตอนนี้เขาบอกว่ายังไม่ได้เข้าไปคุยกับผู้ใหญ่เลยแล้วก็ค่ายอื่นเนี่ยก็ไม่ได้มีมาทาบทามส่วนตอนนี้แฟนคลับหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะหายหน้าหายตาไปไหนคิดถึงพี่พอชบอกว่าตอนนี้เจ้าตัวนะมุ่งทำธุรกิจอยู่ค่ะ
ยังอยู่ยังไม่หมดแต่ยังถ่ายอยู่ยังถ่ายอยู่
เรือเยอะไหมพอสหรือระยะเวลามันเท่าไหร่พอจะระบุได้ไหมครับ
ก็เหลือนิดหน่อยครับ แต่นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ฮะก็เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีครับผมเพราะว่าก็จริงๆแล้วก็ เราก็อยากโปรโมทหลายช่องทางเนอะแต่ก็ยังดูอยู่ครับคือจริงๆแล้วอยากไปทางธุรกิจณตอนนี้ธุรกิจจะมาแบบ 60% มากกว่า เพราะพยายามทำมันผมว่ามันเป็นอะไรใหม่ๆที่เรายังไม่ได้ทำเนอะเพราะปกติเราก็อยู่แต่กองถ่าย <coughs> อยู่แต่ละครอะไรอย่างเงี้ยฮะก็อยากลองแบบว่าเฮ้ยไปทางธุรกิจบ้าง
ส่วนวันนี้นะคะก็หมดเวลาของ Pop News Daily ขอฝากไว้นิดนึงละกัน วันนี้ต้องต้อนรับด้วยลูกสาวของคุณอู๋น่าจะมาเจอกับพวกเราแล้วแหละยังไงเดี๋ยวเอ็มมาอัปเดตให้ฟังกันพรุ่งนี้ วันนี้หมดเวลาสวัสดีค่ะ